ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่มิก
อะไรอยู่ในมืออ่ะ
นี่ไง
เฮ้ย สะพายอ่ะ
นี่น่ารักปะ
ล้อเล่น
ทำหน้ากลมเกินไปไหมพี่ฮัน
ใช่ครับ
รู้สารพัด
มันดูไม่เหลี่ยมจัดเหมือนตัวจริงนะไม่ใช่
อ่ะเราคนพูดถึงคอนเสิร์ตก่อนนะคะเมื่อกี้ ตัวเองไม่อยู่นะตัวเองมานี่ก่อน
ใช่ก็พอหลังจากเสร็จเอ่อโชว์เสร็จที่นู่นนะฮะก็มาช่วยที่นี่ต่อเลยครับผม ก็ลิศเขาก็ meet and greet กับแฟนคลับไปนะฮะก็ <coughs> แต่ต้องบอกว่าเอ่ออยากจะขอบคุณแฟนคลับลิศนะครับ แล้วขอบคุณแฟนคลับผมด้วยที่ให้กำลังใจกันนะฮะอย่างแฟนคลับลิศก็รู้กันอยู่แล้วเยอะนะฮะแล้วแน่นแล้วก็เขาก็ให้กำลังใจทุกครั้งที่เราขึ้นเวทีเขาก็กรี๊ดส่งเสียงให้อะไรอย่างเงี้ยขอบขอบคุณครับผม
ค่ะโดยเฉพาะช็อตจิ้นเนาะ
แต่ว่า
ค้างนานมากนะ
ค้างนานจนได้ยินเสียงจิ้งหรีดดัง no lit no lit no lit
ใช่โน่นแบบอย่านอกใจอย่านอกใจ
ผมว่าลิศเขาไม่นอกใจ คุณโตโน่หรอกฮะนะฮะ
ทำไมล่ะคะ
เขาก็คงต้องคู่กันต่อไปครับ อีก
เพราะว่าพี่ฮันก็ไม่นอกใจพี่แกงเหมือนกัน
โอ้โห อุตส่าห์จะไม่พูดถึงเลยนะ
เขาแซวเลย
แต่ตะกี้ก็ได้เจอได้เจอน้องอยู่แป๊บหนึ่ง
แต่น้องตาแดงนะ
ใช่ก็ <coughs> ทำงานเยอะนะฮะ แล้วก็ ก็บอกแกงส้มอยู่เสมอบอกว่า เฮ้ยแข็งแรงให้เหมือนพี่หน่อยอะไรเงี้ยเออบิ้วบิ้วไปแต่ที่ไหนได้ตัวเองก็
เหมือนกันถ้าเต้นนะ
<laughs> ก็ <coughs> เออแต่ต้องบอกว่าคอนเสิร์ตลิตะกี้นะฮะสนุกมากแล้วก็ มันจะเรียกว่าไงดี ต่อปากต่อคำกับลิศมากไม่ได้แฟนคลับลิศเขาเยอะอ่ะเออ
ไม่แต่แก๊งชมพูนี่ก็แน่นนะ
อ๋อเขาวันนี้ก็มีหลายคนนะฮะที่หาซื้อบัตรในคิดคิดถึงซึ้งปากไม่ได้คอนเสิร์ตนี้นะฮะก็ต้องบอกว่าแฟนคลับลิศเขาเร็ว เขาบอกขายบัตรปุ๊บเยอะด้วยไงก็ซื้อตึบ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 แฟนคลับผมเนี่ยก็ เรียกได้ว่าตอนตอนเขายังไม่รู้ว่าเอ่อมีใครเป็น guest บ้างแล้วก็แต่ว่า ได้เขาบอกใครที่ไม่ได้มาเขาก็มางานนี้มาเจอกัน
นี่สีชมพู
โอ้
ก็ในสีเขียว ทำกันบ้านมะ
เมื่อเช้าสีอะไรฮะ เมื่อเช้า
สีขาวใส่เสื้องานเขามาแล้วสองรอบ
อ๋อ มาตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว
มา happy birthday พี่บอก
ดูดูก็รู้แล้วนะฮะผมนี่แบบ
ช่วงนี้พี่ฮั่นจะดูอวบๆนิดนึง
<laughs> อะไรนะ
แฟนคลับของพี่ฮั่นดูอวบ
อวบเหรอ
อวบไหมอ่ะเราชอบแบบนี้
เหรอ
หัวลอยหัวเลย
<laughs> อายอาย
ก็อวบแหละเนาะไปเดินแบบสิงคโปร์นี่คะ
ใช่ฮะสงสัยต้อง เหรอ
ให้ไปเป้า
ไปก็ได้ก็ได้ยังไงก็ได้ครับเอาสะดวก
แต่เช้า
ผมยังไงก็ได้เป็นผู้ชายง่ายๆ ใจ
ใจง่าย
ใจไม่ง่ายฮะถ้าใจง่าย เอ้ย
ไปสิงคโปร์ไปทำอะไรคะ
เออไปเดินแบบครับผมก็เออ ไปเป็นเดินแบบของเอ่อเสื้อผ้าสูตรซิเล็กครับเขาก็ ให้เราไปเดินแบบก็มีในแบบไทยไปก็มีสองคนมีผมกับเอ่อคุณอักครับผมใช่
อ๋อ
ใช่ฮะ
แล้วก็เดี๋ยววันที่ยี่สิบสามมีงานก่อนพี่หมี
ครับผมวันที่สามมาเป็นงานมีหมี อยากอยากรู้ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ยก็ติดตามกันนะฮะไปดูได้ที่งานนะครับผม
งานที่เห็นหมีใช่ไหมคะ
ก็ มีอะไรเกี่ยวกับหมีแน่นอนนะเพราะว่าตอนนี้ก็กำลังเขาเรียกว่า เหมือนมีการโพสต์ ไอ จี มีอะไรต่างๆตามไปดูได้
เห็นหมี
ฮะ
ขอบคุณแฟนคลับหน่อยมาเชียร์มา
ก็ ฮะ ก็ เอ่อจะบอกว่า ขอบคุณทุกคนมากๆนะฮะที่ให้กำลังใจกันในวันนี้นะครับทั้งวันเลยเนอะแล้วก็งานนี้ด้วยก็เอ่องานนี้เนี่ยงานในวันนี้ตอนนี้นะฮะถือว่าเป็นงานที่ดีใครที่มาร่วมทำกิจกรรมตรงนี้นะฮะก็ขอให้คุณได้รับความสุขกลับไปเยอะๆครับผมเพราะว่าสิ่งที่คุณทำวันนี้ก็กำลังจะมอบความสุขแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นด้วยครับผม
ค่ะคุณพี่หมีนะคะ
เจอกันครับ
ท่านครับท่านมองมาท่าน